สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในงานสำรวจ และยังรวมไปถึงวิธีการใช้งานอีกด้วยนะคะ 1. เครื่องมืออุปกรณ์สำรวจ 2. วิธีการตั้งกล้อง กล้องวัดระดับ กล้องวัดมุม กล้องประมวลผลรวม เป็นกล้องสำรวจชนิดหนึ่งสำหรับใช้วัดค่ามุมและค่าระยะ พร้อมโปรแกรมในการคำนวณหาค่าต่างๆ เบ็ดเสร็จอยู่ในกล้องตัวเดียวกัน กล้องวัดมุม กล้องวัดมุมคือกล้องสำรวจชนิดหนึ่งสำหรับวัดมุมแนวนอนและแนวยืนได้ในขณะเดียวกัน ไม่ว่าที่หมายจะอยู่บนพื้นดินหรือบนท้องฟ้าก็ตาม ประกอบด้วยจานองศาแนวนอนกับแนวยืนที่ใช้วัดมุม ใช้สำหรับงานที่ต้องการแนวเส้น แนวดิ่ง องศา คำนวณพื้นที่ คำนวณความสูง เป็นกล้องที่ใช้ในการวัดมุมราบ หาระยะทางดิ่งหรือความสูงของวัตถุได้ นอกจากนั้นยังใช้ในการวางแนวอาคาร แนวเขตที่ดิน เครื่องจักรชั้นวางสินค้า และหาค่าระดับต่างๆในการก่อสร้าง มีตัวเลขแสดงองศาที่วัดได้ทั้งมุมราบและมุมดิ่ง กล้องวัดระดับเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการหาความสูงในจุดต่างๆที่เราต้องการทราบ และสามารถที่จะนำไปคำนวณหาค่าระดับของจุดนั้นจากระดับน้ำทะเลปานกลาง กล้องระดับมีหลากหลายชนิด มีหลายลักษณะ ซึ่งมีการกำหนดของงาน โต๊ะแผนที่เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสำรวจ เหมาะสำหรับแผนที่บริเวณเล็กๆ ไม่ต้องการความละเอียด เพราะอาจมีความคลาดเคลื่อนในการทำงานได้ เข็มทิศสำรวจ เป็นเข็มทิศที่นิยมใช้ในงานสำรวจชั้นมูลฐาน หรือทำแผนที่บริเวณเนินเขาสูงต่ำ สามารถใช้งานได้สะดวกรวดเร็ว ค่าจานองศาดิ่งและองศาราบอ่านได้ละเอียดประมาณ 1 องศา เครื่องมองภาพสามมิติเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ช่างสำรวจจำเป็นต้องมี ใช้สำหรับมองภาพสามมิติ เมื่อมองด้วยตาเปล่าแล้วไม่สามารถมองเห็น จึงมีการสร้างเครื่องมือชนิดนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยในการมองภาพสามมิติได้ง่ายขึ้น เครื่องกำหนดตำแหน่งด้วยระบบสัญญาณดาวเทียม GPS แบบพกพาใช้หาค่าพิกัดและตำแหน่ง ซึ่งรุ่นนี้ให้ความละเอียดน้อย ไม้วัดระดับมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ล็อต บริษัทผู้ผลิตจะผลิตขึ้นตามลักษณะของงานต่างๆ และมาตรา เช่น เป็นฟุต และเป็นเมตร หลักเล็งแนว ใช้สำหรับสวมเป้าปริซึมเพื่อเป็นเป้าในการเล็งไปยังกล้อง และกล้องจะส่องไปยังเป้าเพื่อหาค่า สามารถตั้งได้บนหัวหมุดและทำให้เห็นหมุดได้ ห่วงคะแนนใช้เล็งต่อแนวให้เป็นเส้นตรงในระยะทางสั้นๆ เครื่องส่องฉากมีลักษณะเป็นปริซึมห้าเหลี่ยม มีด้านที่ถูกฉาบด้วยสารปรอทเพื่อให้กระจกเงา ซึ่งทั้งสองนี้จะทำมุม 45 องศาซึ่งกันและกัน ชุดเป้าปริซึมใช้สวมวางขาตั้งกล้องหรือขาตั้งชุดเป้าปริซึม วิธีการคล้ายกับการตั้งกล้องระดับ แต่ต้องส่องดูปั๊มเมตรให้เห็นหัวหมุดด้วย เทปวัดระยะ จะมีระยะตั้งแต่ 3 ถึง 100 เมตร นิยมใช้วัดในงานที่ดิน งานก่อสร้าง ฐานรองไม้ระดับ ใช้สำหรับตั้งไม้ระดับเพื่อความคลาดเคลื่อนน้อยลง เสมือนเป็นหมุดที่ต้องการหาค่าของจุดที่ต้องการทำระดับ
วิธีการใช้งานกล้องวัดระดับ กล้องวัดมุม ตั้งขากล้องให้อยู่ในระดับอก จากนั้นตั้งขากล้องให้ได้ระนาบ และใช้เท้าเหยียบขากล้องทั้ง3ด้าน ต่อไปทำการหยิบกล้องและล็อกกับขากล้อง ต่อไปจะทำการปรับฟองกลม ควงออก ฟองจะไปทางซ้าย ควงเข้า ฟองจะไปทางขวา จากนั้นเราควงให้อยู่กึ่งกลาง จากนั้นควงขาที่3ให้ฟองเลื่อนลงมาตรงกลาง ตั้งขากล้องให้อยู่ในระดับอก จากนั้นตั้งขากล้องให้ได้ระนาบ และใช้เท้าเหยียบขากล้องทั้ง3ด้าน ต่อไปทำการหยิบกล้องและล็อกกับขากล้อง ต่อไปจะมาดูที่ปั๊มเมตรเพื่อหาหัวหมุด และเหยียบขากล้องไว้เช่นเดิม ต่อไปจะเป็นการปรับฟองกลม โดยการสไลด์ขาตั้งกล้อง เพื่อให้ฟองกลมอยู่ตรงกลาง เมื่อฟองกลมเข้าที่แล้ว เราจะไปดูที่ฟองยาว ตั้งให้ขนานกับควงสามเส้า ควงออก ฟองจะไปทางซ้าย ควงเข้า ฟองจะไปทางขวา จากนั้นปรับระดับฟองยาวให้อยู่ตรงกลาง เมื่ออยู่ตรงกลางแล้ว หมุนกล้อง 90 องศา และทำการปรับฟองยาว เมื่อฟองยาวเข้าที่แล้ว เราจะมาดูที่ปั๊มเมตร เพื่อให้ตรงกับหัวหมุด ทำการคลายล็อกกล้อง และทำการสไลด์กล้องให้ตรงกับเข็มหมุด
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในงานสำรวจ และวิธีการใช้งานมาพอสมควรแล้ว ดิฉันหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะให้ความรู้และเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมทุกท่าน ไม่มากก็น้อย หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย และสุดท้ายขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ